สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่BaanMotionนะครับผม ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็มาอยู่กับ Basic Series EP ที่ 3 นะครับ ซึ่งเราก็ยังอยู่ในส่วนของ Introduction กันอยู่นะครับ แต่ตอนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ Layer กันนะครับผม หลังจากครั้งที่แล้วนะครับ เราพูดถึง Composition Panel กันนะครับ ก็คือตรงส่วนนี้นะครับว่า เอ๊มันมีปุ่มอะไรให้เรากดบ้างนะครับ ที่ผมกดอยู่บ่อยๆนะครับ ครั้งนี้เราจะมาดูในส่วนของ Layer กันนะครับ คือพวกนี้นะครับว่า เอ๊มันมีปุ่มอะไรให้กดบ้างนะครับ แล้วแต่ละปุ่มเนี่ยมันมีคุณสมบัติยังไงบ้างนะครับผม รวมถึงว่าผมจะแทรกในเรื่องของ blending mode ไปด้วยหน่อยหนึ่งนะครับ ก็คือเวลามันจะอยู่ตรงนี้นี่ครับ สามารถกดได้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดให้เรานะครับ ซึ่งผมจะพูดถึงในเรื่องของ blending mode แถมไปด้วยนะครับผม สำหรับบางอันนะครับที่อาจจะเพิ่มในหัวข้ออื่นได้ ผมก็จะยังไม่พูดนะครับ ผมก็จะเอาไว้รวดเดียวกับหัวข้อนั้นๆเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะซับซ้อนเกินไปนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะครับว่าตัว layer ของเราเนี่ยมันมีปุ่มอะไรให้กดบ้างนะครับ อันแรกเลยนะครับคือปุ่มลูกตานะครับ มันก็คือ ปุ่มมองเห็นนั่นแหละว่าเราอยากจะมองอันนี้ไหมนะครับ ถ้าเราไม่อยากมองเราก็ปิดตาบอดไปนะครับ มันก็จะไม่เห็นแล้วนะครับ ปิดตาหมดก็จะไม่เห็นหมดเลยนะครับ เราสามารถทำการกดนะครับ แล้วกดค้างได้นะครับ แล้วก็เลื่อนไปฟึชนะครับ มันก็จะไปติ๊กถูกให้เหมือนกันนะครับ กับที่เหลือที่เราลากไปนะครับ โอเค เผื่อไม่เห็นนะครับ ผมจะทำการ duplicate มาเยอะๆให้ดูนะครับ ผมจะกดค้างนะครับ แล้วก็ผมลากฟึชจะเห็นว่า อันน่ามัน ปิดตาหมดแล้วนะครับ ผมก็กดเปิดไมค์กดฟรับผมก็ลากมาฟึบโอ้โห เห็นหมดเลยนะครับ ผมกด Ctrl Z กลับก่อน โอเค ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งปุ่มอื่นทุกอันมันสามารถกดได้ทุกอันเลยนะ เห็นไหมเห็นไหม โอเคนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ คือปุ่มเสียง ไม่มีให้กดนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเสียงไงนะครับ เราก็จะมาดูที่ วิดีโอของผมเองที่มันมีเสียงนะ แบบ เสียงดังว่ะแต่ผมปิดไว้อยู่นะครับ มา นี่ มันจะมีเสียงนะครับ หรือแม้แต่กดเลื่อนแล้วกด Ctrl ค้างนะครับ มันก็จะมีเสียงเหมือนกันนะครับผม ถ้าเราแบบโอ้ไม่อยากฟังเสียงเลย หรือว่าก๊อปวิดีโอมาหลายอันเกินไป โอ้โห เสียงเยอะ เสียงดังนะครับ ผมจะไม่ preview นะครับผม โอเค เราก็อาจจะปิดเสียงไปก็ได้นะครับ อันนี้มันก็จะไม่มีเสียงแล้วนะครับผม โอเคครับ ส่วนต่อไปเป็นส่วนตรงข้ามของลูกตา นั่นก็คือ Solo นะครับ อันนี้คือเวลาเรากดปุ๊บมันจะซ่อนทุกอันเลยนะครับ นี่ อันนี้คือเอาแค่ตัวหนังสือ มันก็จะมาแค่ตัวหนังสือ เผื่อมองไม่เห็นผมมี 3 อันถูกไหม ผมกดอันกลางนะครับ อันกลางคืออันนี้นะ นี่อันกลาง ผมกดอันกลางปั๊บจะเห็นว่า เฮ้ย มันมีอันกลางอันเดียว ถ้าอยากเห็น 2 อันก็กด 2 อัน โป๊ะ มาแล้วนะครับ หรือผมจะปิดตาก็ได้ โป๊ะ ปิดตานะครับ ปิดตานี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าเรา โซโล่อยู่นะครับ เรามอง เราแบบระบุว่า เฮ้ย ผมจะเอาอันนี้แน่นอนอยู่นะครับผมเปิดตานะ มันจะได้มีจุดให้นะครับ กดไปปุ๊บมามี 2 อันนะ กดค้างก็ได้ นี่นะครับผม ก็คือว่ามันจะทำการ แสดงเฉพาะสิ่งที่เราเลือกนั่นเองนะครับ นี่แสดงเฉพาะอันนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับเป็นปุ่มล็อกนะครับผมนี่นะครับ ถามว่าไว้ทำอะไร ถ้าเรากดล็อกปุ๊บเนี่ยเราจะแตะ อันนี้ไม่ได้เลยนะครับ สมมุติว่าโอเค เรากลับมาอันนี้ของเรานะ เราบอกว่า เอ้ย ผมลากโดนหนังสือผมไม่อยากให้มันโดนหนังสือเลย ผมกดล็อกครับ แล้วผมกดลากปุ๊บพื้นหลังไปอย่างเดียวครับ ไม่โดนตัวหนังสือนะครับ อะไรประมาณนี้ครับ ก็คือมันจะล็อก layer ไว้ เราไม่สามารถแตะต้องอะไรมันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเลื่อนดูป้าบเลื่อนก็ไม่ได้นะครับ ต่อไปครับจะเป็นในส่วนของสีนี่ครับ เราสามารถเปลี่ยนสีตรงนี้ได้นะครับ นี่มีสี2สีถูกไหมเราบอกให้ผมแบบเฮ้ยอยาก mark ว่าเฮ้ยตรงนี้มันคือส่วนนี้นะ ผมให้มันเป็นสีชมพูแล้วกันไอ้ตรงนี้เป็นส่วนนี้นะ ผมให้มันเป็น สีม่วงแล้วกัน สีอะไรอันนี้ประมาณนี้นะครับ เพื่อจะบอกว่าเฮ้ยแสดงความเกี่ยวข้อง สมมติว่าผมมี layer อย่างเงี้ย มันจะได้รู้ว่าเฮ้ย layer ประเภทนี้มันเกี่ยวข้องกันนะครับ โดยที่เราแยกตามสี ตามใจเราชอบเลยนะครับผม โอเค ส่วนต่อมานะครับ เป็นส่วนของตัวเลขเพื่อบอกลำดับว่า layer ไหนเป็น layer แรก layer ไหนเป็น layer ที่2นะครับ เพื่อการมองเห็นผมจะกลับมาอันเดิมนะ layer มันเยอะดีนะครับอันนี้มี 1 2 3 นะครับ วิธีการก็ ถ้ามันทับนะครับ มันก็จะไปอยู่ข้างบน เลขมันก็จะอยู่เหมือนเดิมนะครับ เลขไม่มีผลอะไรอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเลขเนี่ยมันจะบอกเวลาเรากดคีย์ลัดนะครับ เราสามารถกดปุ่มตรง numpad ได้นะครับ อย่างเช่นผมกด 3 ปุ๊บ มันจะข้ามไป 3 เลย ผมกด 1 ผมกด 2 อะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่านะครับ มีคีย์ลัดให้อีกอันหนึ่งก็คือกด Ctrl ค้างนะครับ แล้วกดขึ้นลงนะครับ เราก็จะเลือกได้เหมือนกัน อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ตรงส่วนต่อมานะครับ ก็คือส่วนของชื่อนะครับ ซึ่งจะมี source name กับ layer name นะครับ ก็อย่างที่บอกไปคลิปที่แล้วนะครับว่า source name คือชื่อตัวนี้นะครับ layer name ก็คือเราอยากจะตั้งชื่อ layer ให้มันก็ได้นะครับ ก็ตั้งไปนะครับ กด ปุ่ม return นะครับ enter ที่เป็นลูกศรชี้อยู่ตรงกลางครับ เราก็จะสามารถแก้ไขชื่อได้นะครับ ก็ตั้งไปนะครับ โอเคครับ ตรงส่วนต่อไปนะครับ คือปุ่มนี้ครับ ปุ่มขี้อายนั่นเองนะครับ ปุ่ม Shy นะครับ มีไว้ทำอะไรนะครับ ก็มันมีไว้เราให้เราซ่อน layer นะครับ สมมติว่าเรามี layer หนึ่งซึ่งเราเอามาเป็นต้นแบบนะครับ ที่เราจะไปสร้างอะไรบางอย่าง แล้วแบบ เฮ้ย มันจำเป็นต้องมีอยู่ในนี้ มันต้องจำเป็นต้องมีอยู่ในนี้ แต่เราไม่อยากเห็นมันอะแบบมันรก เราไม่อยากเห็นมัน เราจะทำไงครับ เราก็กดตรงนี้ครับ ปุ๊บ นี่จะเห็นมันว่า เฮ้ย มันไปซ่อนข้างหลังเส้นแล้วเห็นไหม แปลว่าตอนนี้มันอายแล้วนะครับ นี่กด2อันนะมันซ่อนมันอายแล้ว แล้วทำไมมันยัง เห็นอยู่นะครับทำไมมันยังไม่หายนะครับ ก็คือ ตรงส่วนนี้นะครับ ตรงส่วนแถบเนี้ยนะครับ เราจะต้องบางอย่างนะครับ เราจะต้องทำการเปิดใช้งานมันก่อนนะครับ อย่างเช่น ปุ่มขี้อายคือปุ่มตรงนี้นะครับ ถ้าเราทำการเปิดใช้งานปุ๊บเนี่ยปรับทุกอย่างที่อายอยู่นะครับก็จะหายไปหมดเลยนะครับ บางคนก็งงอ้าว layer หายทำไงดีนะครับ ก็เป็นปุ่มนี้นะครับ กดมาปั๊บเนี่ยก็จะกลับมานะครับ สมมุติว่าผมเอาอันแรกอยู่นะผมกดปุ่ม eye ไปปุ๊บนะครับ อันที่อยู่ข้างล่างนะครับที่มันซ่อนไปอยู่เนี่ยมันก็จะหายไปนะครับ กดกลับมามันก็จะกลับมานะครับ โอเค ปุ่มต่อไปนะครับเป็นปุ่ม collapse transformation นะครับสำหรับอะไรก็ตามนะครับที่เป็น layer นะครับเอ้ยที่เป็น composition นะครับ หรือว่าถ้าเป็นพวก vector นะครับ จะเป็น continuously rasterization นะครับ มันเป็นยังไงนะ มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคครับ อย่างแรกผมจะมาพูดถึงเรื่องของ collapse transformation ก่อนนะครับ ว่า เอ้ยเจ้าตัว collapse transformation เนี่ยมันคืออะไรนะครับ collapse transformation คือเรานะครับจะสามารถ ใช้ ตัว composition ของเราเนี่ยเหมือนกับเรามีตัวข้างในเลยนะครับ เหมือนกับเรามีตัวข้างในเลยครับ ที่ไม่ใช่ pre-compose มานะครับ การ pre-compose เนี่ยมันมีข้อเสียยังไงนะครับ สมมุติว่าสมมุติเรามีตัวข้างในถูกไหมตัวข้างในคือ base ใช่ไหมครับ base ตรงนี้นะครับ ผมย้ายมาก่อน เรามีตัวข้างในที่เป็น base นะครับ ผมซูมตัวหนังสือขึ้นแบบนี้นะครับ เวลาเราทำการ pre-compose นะครับ เป็น composition 1 อันนะครับ เราก็จะได้ถ้าผมทำ position ขึ้นมานะครับ สิ่งที่เราจะได้เนี่ยมันคือแบบนี้ครับ สมมุติว่าผมเลื่อนจะเห็นว่ามันก็ติดแบบนี้เลยครับ เพราะว่า composition ของเราเนี่ย มันตันแบบนี้ไงนะครับ ก็คือ composition ของเราเนี่ยจะมีขนาด 1920คูณ1080 แล้วเราขยายตัวอักษรใหญ่ขนาดนี้นะฮะ มันก็จะเห็นแบบที่เราเห็นแบบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งพอเราย้อนกลับมาแล้วเนี่ยนะครับ เราโยกย้ายมันก็จะตัดไปแบบนี้นะครับ Collapse Transformation เนี่ยเหมือนกับว่าเรายกทั้งแผงเนี่ยครับ ยกทั้งแผงเลยนะครับ ออกมาตรงนี้เลย โป๊ะนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเรายกทั้งแผงแล้วเนี่ย ถ้าเราเลื่อนเนี่ยเราก็จะเห็นแบบนี้นะครับ นี่จะเห็นเป็นอย่างนี้เลยนะครับ มันมีข้อดียังไงนะครับ เดี๋ยวเราลองกดดูปั๊บ นี่จะเห็นว่าเฮ้ยมันมาเต็มเลยนะครับ เป็นตัวหนังสือของเราเลย เมื่อเราเลื่อนเราจะเห็นว่าเฮ้ยมันมาเต็มแล้วนะครับ มันไม่โดนตัดนะครับ มีข้อดีตรงสมมุติว่าเราอยากเนี่ยเราจะทำแอนิเมชันแบบเนี้ยนะครับ แต่ว่าเอ้ยเราอยากจะเลื่อนซ้ายขวาหน่อยจังนะครับ เราจะทำไงดี ก็มาตรงนี้ครับ เลื่อนซ้าย จบนะครับ นี่ นะครับ ได้เลยนะครับผม อะไรประมาณนี้นี่คือในเรื่องของ collapse transformation นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของ continuously rasterization นะครับของ vector นะครับ หมายความว่าอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเจ้าตัวนี้กันก่อนนะครับผม reset มันนะครับ เอ้ยไม่ใช่อันนี้ เอาใหม่ผิดอัน ผมขอโทษ ผม reset มันตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามันมาแบบนี้นะ นี่คือตัว layer base ของเรานะครับ ซึ่งเป็น ซึ่งเป็นตัวมันเป็นตัวหนังสือเนี่ยถือว่าเป็นไอ้นี่นะครับเป็นเวกเตอร์นะครับเป็นเวกเตอร์นะครับ ซึ่งเวลาเราซูม 100%เนี่ยผมซูม 100%นะครับ ผมซูมเข้ามาหน่อยนะครับ จะเห็นว่าตัวหนังสือมันไม่แตกนะครับ นี่ตัวหนังสือมันไม่แตกเวลาผมสเกลมันขึ้นมานะครับ แล้วเจ้าตัว ที่เป็น continuously rasterization เนี่ยหมายความว่าไงนะครับ ตัว continuously rasterization เนี่ยนะครับ มันคือการที่ เราพยายามทำให้มันเป็นเวกเตอร์นี่ซูมมาจะเห็นว่ามันไม่แตกเลยใช่ไหม แต่เมื่อเรามาดูข้างนอกนะครับ แล้วเราพยายามสเกลมันนะครับผมปั๊บคุณเห็นอะไรไหมครับอู้ภาพแตกอ่ะ ภาพมันแตกอะคุณ ภาพมันแตกนี่เห็นไหมเนี่ยนะครับเราสามารถกดตรงนี้ปั๊บจะเห็นว่าเฮ้ยภาพมันคมขึ้นมานะครับ เพราะว่าข้างในมันเป็นเวกเตอร์ไงนะครับ ดังนั้นมันจะทำให้ข้างนอกเนี่ยมันเป็นเวกเตอร์ตามด้วยนะครับ แล้วมันก็ยังคงคอนเซปต์ของ collapse transformation ด้วยนี่เห็นไหมนั่นหมายความว่าเราติ๊กทีหนึ่งเราได้ 2 อย่างเลยนะครับผม เพราะอะไรจึงเป็นเช่นนั้นนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกมันคือการเอาข้างในเนี่ยออกมาเป็นข้างนอกนั่นเองนะครับ ดังนั้นมันก็ไม่แปลกที่แบบติ๊กทีหนึ่งแล้วมันจะได้ 2 อย่างนะ เพราะว่า อะไรก็ตามที่เป็นเวกเตอร์เวลาเราสเกลอะยังไงซะมันก็ภาพไม่แตกถูกไหม ถ้ามันมาแค่อย่างเดียวคือ collapse transform อะแล้วมันเป็นเวกเตอร์พอซูมปุ๊บภาพแตกมันก็ ไม่ใช่ถูกไหมครับ มันก็ต้องมาด้วยกันทั้งคู่นะครับ ต่อไปนะครับเป็นปุ่มนี้ครับผม Quality and Sampling นะครับ มันคืออะไรนะครับ เดี๋ยว ผมจะซูมไปให้ดูนะครับ ผมซูมไป 200%ไม่เอา400 แล้วกัน ปั๊บ นี่ เห็นว่า โอ้ ตอนนี้ Quality ของเราเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเราทำการเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมปิดตาไปหมดทุกอัน นี่นะครับ ถ้าเราทำการเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นปุ๊บทีหนึ่งมันก็จะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ที่จริงมันเกิดนะ แต่ว่าเนื่องจาก Quality เรามีปัญญาแค่นี้นะครับ มันมีแค่นี้ มันก็ไม่ค่อยเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเราทำเป็นแบบนี้ขึ้นมา เราจะเห็นชัดเจนเลยว่า โอ้ Quality ของเรา มันเป็นแบบ จะเห็นว่ามันไม่มีการเกลี่ยสีเลยนะครับ มันเป็นแบบคมกริบ คมกริบกริบไปเลยนะครับ ก็จะเห็นว่านะสิ่งที่มันทำก็คือแบบเอ้ยทำภาพแบบเป็นแบบคมคมคมมากแบบไม่ต้องมีการเกลี่ยนะครับ แบบนี้คือมีการเกลี่ยนะครับ แบบนี้ก็ยังเป็นการเกลี่ยแต่เป็นการเกลี่ยอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งมันอาจจะแบบเนี้ยอาจจะยังเห็นไม่ชัดนะครับผม โอเคครับ กลับมาหน้าจอปกติกันครับ อันต่อไปเป็นปุ่ม Effects นะครับ หรือ Effects ซึ่งมันจะโผล่มาตอนที่เรามี Effect นะ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีไงนะครับ สมมุติว่าผมใส่ Effect นะผมพิมพ์เตรียมไว้แล้วเนี่ยนะครับ ผมใส่ Effect ไปอันนึงนะครับ ปั๊บ จะเห็นว่าเอ้ยมี Effect มา สมมติผมปรับ Brightness อู้ขาวจั๊วะเลยบอกเฮ้ย อันนี้ผมไม่ใส่ ผมจะแบบเอา Effect ออกดูแบบ โอ้ มัน render นาน ผมเอาออกดีกว่า โป๊ะนะครับ มันก็จะออกไปแค่นั้นเองนะครับผม โอเค ผมลบทิ้งโป๊ะ อันต่อไปนะครับเป็น Frame Blending นะครับ Frame Blending นะครับเป็นเทคนิคหนึ่งนะครับที่ใช้ในการตัดต่อภาพยนตร์นะครับ ซึ่ง เราต้องมาเป็นวิดีโอนะครับ อันนี้ เราอาจจะไม่เห็นนะครับผมเราต้องมาดูวิดีโอของเราเองมันจะมี Frame Blending ให้ดูนะครับ ซึ่งตามปกติแล้ววิดีโอจะไม่มี Frame Blending นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมจะซูมเข้าไป 200%นะครับ เรามาดูกันนะครับ โอเค ผมปิดเสียงไปแล้วนะครับ ผมประมาณเท่านี้นะฮะผมกด N เอางี้เลยดีกว่า ผมจะทำการยืดเวลาออกเป็น 4 เท่านะครับ โอเค ผมคลิกขวา time นะครับ แล้วก็มี frame blending ตรงนี้ด้วยนะครับ คลิกขวา time แล้วนะครับ แล้วก็ time stretch นะครับ ผมใส่เป็น 400 เลย จะได้เห็นช้าๆกันเลย ปั๊บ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 นี่จะเห็นว่ามันไม่มีการ blend ของเฟรมนะครับ การ blend คือการซ้อนทับกันนะครับผม โอเค ที่จริงมันมีความหมายมากกว่านั้นนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าซ้อนทับเฉยๆแล้วกันนะ โอเค การ blend คือการซ้อนทับกัน ซึ่งตอนนี้มันยังไม่มีนะครับ อย่างที่เห็นว่าเมื่อกี้เราคลิกขวาไปนะมันจะมี frame blending ซึ่งมันคืออันเดียวกันนั่นแหละนะครับ มันจะมี 2 แบบคือ frame mix กับ pixel motion นะครับ frame mix คือเอาเฟรม2เฟรมมาซ้อนกันนะฮะ นี่นะมันก็ได้แบบนี้ครับ นี่ เดี๋ยวเราดู มันดูไม่ค่อยเห็นนะ มันดูไม่ค่อยเห็นจังเลยวะ เอาใหม่ อ๋อ ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้ว เมื่อกี้ ผมทำถูกแหละ ผมทำถูกแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่า ผมยังไม่เปิดใช้งานมัน ดังนั้นมันจะไม่เห็นนะครับ โอเค วิธีการเปิดก็ตรงนี้ครับ enable frame blending กดปั๊บนะครับ นี่ เห็นไหมมันเอาเฟรมมาซ้อนกันแล้วครับ ปุ๊บปุ๊บสองเฟรมซ้อนกัน ซ้อนกันนี่มันก็ได้ประมาณนี้ครับ ภาพมันก็จะดูแบบเบลอๆ ส่วนใหญ่จะไปใช้ตอนไหนก็เอาไปใช้ตอนทำแบบอยากให้ภาพมันเบลอ อยากให้เฟรมมันซ้อนกันนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ได้ กับอีกอันนึงเป็น pixel motion นะครับ เดี๋ยวไหน นี่นะครับ หรือว่ากดอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ปุ๊บ สิ่งที่มันทำก็คือมันจะทำการ เรียกว่าเกลี่ยนะครับ ตัวพิกเซลเอง เราก็จะไม่เห็นภาพซ้อนกันนะครับ แต่เราจะเห็นภาพมันริบๆหน่อยนะครับ โอเค เราลองมาดูกัน นี่ โอ้โห อย่างเนียน ผมบอกเลย อาจจะมองไม่ชัดนะครับ เพราะเป็น full เป็น half อยู่ ผมทำเป็น full นะครับ นี่จะเห็นว่า นี่ เห็นไหมครับ มันจะมีแบบนิด นิดนึงเนี่ย เห็นไหมภาพมัน blend นะครับ แต่ว่ามันจะแบบ เกลี่ยพิกเซลนะครับ แทนการเอาภาพมาซ้อนกันนั่นเองนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เวลาคนทำ slow motion เนี่ย ก็จะใช้ pixel motion อันนี้นะครับผม โอเค ผมออกนะครับ แล้วก็ปิดมันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ตรงนี้นะครับ เปิดตัวเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค โอเคครับ ผมกลับไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเป็น ตรงนี้นะครับ ปุ่มนี้ครับ คือทำเป็น motion blur นะครับ ซึ่ง เราต้องเปิดตรงนี้เหมือนกันด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ ซึ่งไอ้ค่า motion blur สามารถตั้งได้นะครับ ซึ่งผมจะยังไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะครับผม โอเค ก็วิธีการเนี่ยจะเห็นว่าไอ้จากที่ผมทำเนี่ยมันไม่มี motion blur เห็นไหมเวลามันเคลื่อนที่นะครับ ซึ่งเราจะมาตั้งตรงนี้นะครับ นี่เรามาตั้งตรงนี้นะครับ ผมฟิตนะครับ นี่เรามาตั้งตรงนี้ครับ นี่ผมก็เปิด motion blur นะครับปั๊บปั๊บนะครับ แล้วก็เปิดตรงนี้ฟึบนะครับ สิ่งที่มันเป็นก็จะเป็นนี่เห็นไหมครับว่าเวลามันเคลื่อนที่อ่ะมันจะมีแบบเบลอๆมาด้วย ซึ่งเติมแค่นี้ก็ดูโปรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับฟึบฟึบโอ้โหดูโปรมาก ดูแบบภาพสวยอ่ะเดี๋ยวผมลองเอาออกนะครับ อ๋อฮะแต่มันก็ใช้ได้อยู่นะ มันขึ้นอยู่กับการแอนิเมชันด้วยครับ แต่ว่าการที่ เปิด motion blur เนี่ย มันจะทำให้งานของเราดูมีราคาขึ้นมานะครับ เปิดแค่ปุ่มเดียวเท่านั้นงานแพงเลยครับ โอเคครับ ปุ่มต่อไปนะครับ เราเห็นว่าเรามาที่หน้าวิดีโอนะครับ ปุ่มต่อไปคือปุ่มนี้ครับ ปุ่มนี้เรียกว่าเป็น adjustment layer นะครับ ซึ่งมันเอาไว้ใช้ในการใส่เอฟเฟกต์นะครับผม เวลาเราเปิดปุ๊บ ก็จะเห็นว่า อ้าว ภาพหายเลย นั่นเป็นเพราะว่า layer นี้ของเราถูกทำให้เป็น adjustment layer เรียบร้อยแล้วนะครับ คือเป็น layer สำหรับจัดการเอฟเฟกต์เรียบร้อย เราไม่สามารถใช้อะไรกับมันได้อีกเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู สมมุติว่าผมก๊อปนี้มาเลยนะครับ ผมก๊อปพื้นหลังสีนี้มานะครับ ผมเปิดนี่ครับ นี่ครับ ผมเปิด adjustment layer เอ้า มันยังเป็นสีเดิมใช่ครับ ผมใส่เอฟเฟกต์เฉยๆ นี่ พอไม่ใส่มันก็ไม่มีอะไรเลยนี่ ผมปิดวิดีโอไว้ด้วยเห็นไหม ใส่กิ้งนะครับ ผมเปิดวิดีโอมาใส่เอฟเฟกต์ ปุ๊บ โอ้โห ใสมาก เดี๋ยวผมลองลบเอฟเฟกต์นี้ ผมใส่ brightness กับ contrast เข้าไปนะครับ สิ่งที่มันทำก็คือ เห็นว่าภาพวิดีโอของเราที่อยู่ข้างล่างเนี่ย มันโดนเอฟเฟกต์จากข้างบนทับไปนะครับ ไอตัวข้างบนเนี่ยแหละนะครับ ไอตัวนี้เนี่ยแหละ เราจะเรียกว่า adjustment layer นะครับ ซึ่งจริงๆ มันสามารถสร้างได้โดยคลิกขวา new แล้วก็ adjustment layer อย่างนี้นะครับ มันก็จะสร้าง layer ให้นะครับ ก็จะเป็นพื้นหลังสีขาวธรรมดาไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าติ๊กตรงนี้มาให้แค่นั้นเองนะครับผม โอเคครับ แล้วตัวสุดท้ายก็คือ 3D layer ซึ่งผมจะยังไม่พูดถึงตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันจะไปลงในเรื่องของ ตอนที่เราทำ 3D กันนั่นเอง โอเคครับ เรามีtrick เล็กน้อยนิดนึงนะครับสำหรับการทำงานของ layer สมมุติว่าผมมีเจ้าตัวนี้นะครับผมแบบเฮ้ยผมทำการปรับเปลี่ยนอะไรมันนิดหน่อย อย่างเช่นว่าผมเอาแบบเอ้ยสเกลมันลดลงหน่อยนะ ผมเอียงมันหน่อยนิดนึงนะครับ นี่นะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ วึบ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 ประมาณนี้นะครับ ผมบอกว่าเฮ้ยผมไม่อยากเอา layer นี้แล้วผมอยากได้ layer อื่นนะครับ แต่ว่าผมอยากจะให้มันเอียงแบบนี้เหมือนเดิมเนี่ย ผมจะทำยังไงนะครับ ถามว่าเราจะทำยังไงนะครับ วิธีการมันง่ายมากนะครับ คือเราก็ไปเอาวิดีโอที่เราอยากจะใส่นะครับ แล้วก็กดสมมุติว่าผมเอาวิดีโอเลยนะ ผมไม่เอา composition นะครับ ผมเอาวิดีโอเลยก็ได้นะครับ เพื่อแสดงความว่าเฮ้ยมันเป็นไปตามที่เราเซตตรงนี้ไว้นะครับ อันนี้เป็น composition นะครับ ผมมีวิดีโอ ผมอยากเอานี่มาทับนะครับ สิ่งที่ผมทำก็คือผมคลิกเลือกมันก่อนนะ นี่ คลิกเลือกไอ้เจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วผมก็ลากวิดีโอมานะครับ เห็นว่าเวลาเราลากมามันจะมีเส้นนะครับ อาจจะเป็นเส้นสีดำหรือว่าเป็นสีน้ำตาลก็ได้ เอ้ยสีน้ำเงินก็ได้ อันนี้ผมเป็นสีน้ำเงินอยู่นะครับ ให้เราทำการกด alternate ค้างปั๊บ อ้าวเส้นหายนะครับ เส้นหายแล้วนะครับ สิ่งที่มันทำคือมันจะเอาไอ้เนี้ยนะครับที่เราเลือกเนี่ยมาทับ แทนในตัวนี้เลยนะครับ แต่ว่าค่าต่างๆยังเหมือนเดิม ผมปล่อยปั๊บ โอ้โห เสร็จแล้วนี่ไงวิดีโอใหม่ของเราเอียงเอียงด้วยนะครับ เอียงตามเมื่อกี้เลยนะครับ ซึ่ง ต้องดูความละเอียดของวิดีโอด้วยนะ จะเห็นว่าตอนนี้วิดีโอของผมมัน 1920คูณ1088นะครับ แล้วก็เจ้าตัว pre-comp ของผมเนี่ย pre-comp 1เนี่ย มันขนาดเท่ากันเลยนะครับ มันขนาดเท่ากันเลยนะครับ ถ้าผมแบบ อ่ะผมมีวิดีโอ อ่ะ ผมทำอันนี้ใหม่แล้วกันนะ ผมทำการ duplicate นี้มานะครับ นี่ เดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็น 720p นะครับ เป็น 720 นะครับ แล้วผมทำการ rescale มันใหม่นะครับ โอเค ผมอาจจะไปไวหน่อยนะ อันนี้แบบสาธิตให้ดูเฉยๆนะครับ คูณ 720 ครับ นี่ ครับ เราก็ได้ขนาดที่มันเล็กลงมานะครับ เดี๋ยวผมย่อขนาด ซึ่งถ้าเราแบบคาดหวังว่า เฮ้ย สเกลมันต้องเท่าเดิมแน่เลยกับขนาดที่มันเล็กลงแบบนี้นะครับ คุณคิดผิดแล้วนะครับ เราตั้งค่าแบบนี้ เราลากลงมากด alternate ค้างโป๊ะ ปล่อยปุ๊บ จะเห็นว่ามันก็เล็กลงตามขนาดของมันนะครับ เนื่องจากขนาดมันไม่เท่ากันไงนะครับ ดังนั้นมันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนะครับ แต่ว่าอัตราส่วนค่าต่างๆที่เราเซตไว้ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับผม ก็จบแล้วนะครับสำหรับตัวของเครื่องมือแถบ Layer นะ เดี๋ยวผมจะแถมเรื่องของ blending mode นิดหน่อยนะครับ ซึ่งมันสามารถมากดตรงนี้ได้นะครับ toggle switch modes นะครับ ซึ่งเวลาเรากดแล้วเนี่ยจะเห็นว่า อ้าว มันเปลี่ยนนะครับ มันเปลี่ยนตรงนี้เป็นโหมดแทนนะครับ เป็น blending mode แทนนะครับ ซึ่งเราสามารถกด F4 ก็ได้นะครับ ซึ่งเจ้าตัว blending mode คืออะไรนะครับ ถ้าเราไปดูย้อนกลับไปดูใน workflow นะครับเราก็จะเห็นว่าผมใช้ blending mode เหมือนกันในการทำให้ภาพ 2 ภาพมันซ้อนกันได้นะครับ ก็ blending mode นะครับ มันคือกลวิธีที่เราจะเอาภาพ 2 ภาพมาซ้อนกันนะครับ เมื่อเรามีภาพ 2 ภาพแล้วเนี่ย เราจะซ้อนมันยังไงนะครับ อย่างเช่นเราเอาสีขาวออกไป เราเอาสีดำออกไปนะครับ หรือเอาสีขาวไปบวกเพิ่ม เอาสีดำไปลบเพิ่มเข้าไปนะครับ หรือว่ากลับสีอะไรก็ว่าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างให้ดูกันหน่อยหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยผมขอสร้างนะครับตัว solid ขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เอฟเฟกที่มีชื่อว่า gradient ramp นะครับ gradient ramp gradient นะครับ โอเค ซึ่งใน CS เก่าๆเนี่ย CS 5.5 ลงไปเนี่ย มันจะชื่อว่า ramp ธรรมดานะครับ ผมใส่ปั๊บนะครับ แล้วผมก็ย้ายสีขาวมานี่นะครับ ย้ายสีดำมานี่นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้ดีนะครับ โอ้ อย่างนี้ดีกว่านะครับ จะได้เห็นชัดๆ นี่ครับ สีขาวก็ดำนะครับ ซึ่งตอนนี้ blending mode ของเรานะครับ เป็น normal อยู่ ก็คือว่าก็ไม่มีอะไร ก็เอามาทับกันเลยนะครับ ดังนั้นข้างบนก็จะทับข้างล่างอยู่แล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยน blending mode กันนะครับ อย่างเช่นว่าผมจะเปลี่ยนเป็น multiply นะครับ multiply คือเอาสีดำไว้นะครับ เอาสีขาวออกนะครับ มันจะได้แบบนี้ครับ ปั๊บ นี่จะเห็นว่าตรงนี้ดำยังอยู่นะครับ สีขาวก็เอาออกไปนะครับ ไม่มีนะครับ เอาสีดำมา เอาสีดำอยู่ไว้นะครับ หรือว่าสกรีนนะครับ คือการเอาสีขาวอยู่เอาสีดำออกไปก็จะกลับกันนะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู add กันบ้างนะครับ add ก็คือเอาสีขาวไปบวกเลย บวกแบบบวกเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะ เป็นประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ โอ้โห สว่างจ้าเหลือเกินนะครับผม หรือ เราลอง เอาเป็น color burn นะครับ มันก็จะเอาสีดำไปลบ บึดตึ๊บเลย นะครับ หรือว่าอาจจะเป็น darken ก็ได้นะครับ ก็เอาตามสีเน้นสีโทนดำแล้วก็ไล่ไปเทานะครับ ถ้าเป็น lighten ก็โทนขาวนะครับ แล้วก็ไล่ไปเทานะครับ อะไรประมาณนี้ หรือว่าจะเป็น overlay นะครับ overlay คือเอาขาวมาเอาดำมานะครับ เว้นสีเทาตรงกลางไว้นะครับผม อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถไปเล่นได้นะครับ จะเป็น soft light จะเป็น hard light หรืออะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ลองไปเล่นได้หมดนะครับ หรือว่าเป็น difference นะครับ difference ก็คือการเอาค่าไปลบออกนั่นเองครับ ซึ่งสีขาวเนี่ยคือแบบลบแบบกลับข้างเลยไง ดังนั้นการลบสีขาวมันได้เป็นค่าตรงข้ามนะครับ แล้วก็ค่อยๆจางออกมาเรื่อยๆนะครับ เป็นค่าตรงข้ามที่น้อยลงเรื่อยๆ จนกลับมาสีเดิมนะครับ ซึ่ง ก็สามารถเอาไปเล่นกันได้นะครับผม ก็ไปลองเล่นจิ้มดูเอานะครับ มันก็จะต่างกันออกไปนะครับนี่ นะครับ อะไรก็ว่าไปนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับ blending mode โอเคครับ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับเรื่องของ layer นะครับ ซึ่งเราก็พูดถึงเรื่องของว่า เอ้ย มันมีตรง layer เนี่ยมันมีปุ่มอะไรให้กดบ้างนะครับ ซึ่งเราก็บอกไปบางส่วนเนาะ บางส่วนก็อาจจะยังไม่ได้บอกนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้ใช้ใน กรณีนี้ไง มันมีแบบเราอาจจะไปศึกษาในหัวข้ออื่นๆต่อไปนะครับ เพราะว่าต่อให้พูดไปยังไงก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับ ก็คงต้องไปรอดูหัวข้อที่เกี่ยวข้องนะครับผม รวมถึงเราก็พูดถึงเรื่องของ blending mode ด้วยนะครับว่า blending mode มีไว้ใช้ทำอะไรนะครับ โอเคครับ ปิดฉากด้วยภาพสวยๆหน่อยนะครับ กลับมาที่ layer นะ ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมBaanMotionกันมานะครับ ก็ใครที่ชอบนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ แล้วก็สามารถกดติดตามนะครับ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่เราจะลงได้นะครับ เราก็จะลงมาเรื่อยๆ ต้องบอกว่าพยายามลงเรื่อยๆดีกว่านะครับผม แล้วเมื่อกดติดตามแล้วนะครับ มันจะมีปุ่มกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับ สามารถกดกระดิ่งได้นะครับ พอเวลาเรากดกระดิ่งปุ๊บเนี่ยนะครับ สมมติผมอัพคลิปใหม่ปุ๊บเนี่ย มันก็จะมี notification เด้งเตือนไปยัง ถ้าคุณใช้โทรศัพท์ มันก็ไปเด้งเตือนในโทรศัพท์นะครับ หรือว่าคุณเปิดคอมขึ้นมา เปิดโครมขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะมีเด้งมุมล่างขวาขึ้นมาว่า เฮ้ย ผมอัพคลิปใหม่แล้ว คุณก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงไปแน่นอนนะครับผม ก็หวังว่าในคลิปของ Layer เนี่ยจะทำให้คุณผู้ชมนะครับเข้าใจการทำงานของเจ้าตัวปุ่มต่างๆนะครับที่มีให้ติ๊กตรง Layer มากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถนำไปประยุกต์การใช้งานนะครับกับงานของคุณผู้ชมได้นะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็คงต้องขอลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ก็ในคลิปหน้านะครับ เราก็จะมาเริ่มการเรียนแอนิเมชันกันแล้วนะครับ เราจะมาดูว่า แอนิเมชันเบื้องต้นกันเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของ transform นะครับ แล้วก็ keyframe กันนั่นเองนะครับผม เย่ในที่สุดก็ได้ลงงานกันสักทีนะครับผม ก็สำหรับในคลิปนี้ก็คงต้องขอลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับ